สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้เรามีเรื่องที่แบบทั้งสำคัญแล้วก็น่าทึ่งสุดๆ มาคุยกันครับ คือเรื่องการแปลเอกสารทางการแพทย์เนี่ยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมันต้องเป๊ะ ต้องถูกต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ
ครับ คือเราไปเจอข้อมูลมาบทความหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าทำไมการแปลในวงการแพทย์มันถึงต่างออกไป และทำไมต้องใช้คนที่แบบเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ที่เก่งภาษานะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ภาษาเนอะแต่มันคือสุขภาพ ความปลอดภัยชีวิตของผู้ป่วยเลยทีเดียว เอาล่ะครับ มาลองแกะประเด็นนี้กันดู วันนี้เราจะมาดูกันให้ชัดๆ เลยว่าทำไมความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงเป็นหัวใจสำคัญ และถ้าเกิดแปลผิดขึ้นมาเนี่ย ผลกระทบมันจะน่ากลัวแค่ไหนซับซ้อนยังไงบ้าง
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ การแปลเอกสารทางการแพทย์เนี่ยมันคนละเรื่องกับการแปลทั่วไปเลยค่ะ จุดแรกเลยที่สำคัญสุด ๆ ก็คือคำศัพท์เฉพาะทางค่ะ โห มันทั้งเยอะทั้งซับซ้อนมาก ลองนึกภาพตามนะคะ แค่แปลหน่วยยาผิดนิดเดียว จากมิลลิกรัมเป็นไมโครกรัม หรือสลับตำแหน่งคำอธิบายอาการนิดหน่อย ความหมายในการวินิจฉัยหรือการรักษาเนี่ยเปลี่ยนไปแบบโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยค่ะ มันละเอียดอ่อนมากๆจริง ๆ
โห ฟังแค่นี้ก็รู้สึกกดดันแทนเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่แค่รู้คำศัพท์เฉยๆ แต่ต้องเข้าใจความหมายมันแบบลึกซึ้งจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วนอกจากคำศัพท์ล่ะครับ มีอะไรอีกที่ทำให้มันซับซ้อนครับ
อีกประเด็นก็คือโครงสร้างและรูปแบบค่ะ เอกสารทางการแพทย์ อย่างเช่น พวกรายงานผลแลบ ผลทดลองทางคลินิก หรือเอกสารกำกับยาเนี่ย มันมีแบบแผน มีโครงสร้างที่ค่อนข้างตายตัวเป็นมาตรฐานสากลนะคะ การแปลก็ต้องรักษาโครงสร้างนี้ไว้เป๊ะๆเลยนะคะ เพื่อให้คนในวงการเข้าใจตรงกันทั่วโลก แล้วก็สำคัญต่อการขออนุมัติต่างๆ ตามกฎระเบียบด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าต้องถอดแบบมาเลย ไม่ใช่แค่เนื้อหา แต่รูปแบบก็ต้องเหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่ซ้อนอยู่คือบริบททางการแพทย์ค่ะ อันนี้จะลึกซึ้งหน่อย คือต้องเข้าใจว่าระบบสาธารณสุข หรือแนวทางการรักษา หรือแม้แต่กฎเรื่องยาแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน
ๆอืมอืม
นักแปลต้องรู้บริบทพวกนี้ด้วย ถึงจะเลือกใช้คำได้เหมาะสมที่สุด เช่น เชื่อยาเดียวกัน สถานะทางกฎหมายอาจจะต่างกัน หรือวิธีการรักษาบางอย่างอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับในบางวัฒนธรรม อะไรแบบนี้ค่ะ มันละเอียดอ่อนมากจริง ๆ
ฟังดูแล้วการเป็นนักแปลเอกสารการแพทย์นี่ต้องรอบรู้มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องภาษาอย่างเดียว แต่ต้องรู้เรื่องการแพทย์ เรื่องกฎระเบียบวัฒนธรรมด้วย ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจว่าทำไมความรู้เฉพาะทางมันถึงขาดไม่ได้เลยจริง
ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยค่ะ คนที่มีประสบการณ์แปลเอกสารยากๆ อย่างพวกคู่มือเครื่องมือแพทย์ซับซ้อนๆหรือรายงานวิจัยลึกๆ เนี่ย เขาจะรู้ว่าต้องจัดการกับความท้าทายพวกนี้ยังไง ให้งานออกมาแม่นยำแล้วก็ตรงตามมาตรฐานวิชาชีพค่ะ
นั่นหมายความว่านอกจากรู้เยอะแล้ว ยังต้องละเอียดรอบคอบแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ เพราะพลาดนิดเดียวมันอาจจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงได้เลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก
แล้วเรื่องมาตรฐานกับกฎหมายล่ะครับ มันมีบทบาทเยอะแค่ไหนครับ
โอ้โห สำคัญมากค่ะ การแปลมันต้องสอดคล้องกับกฎหมาย ข้อกำหนด มาตรฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดของอย.ในแต่ละประเทศ หรือมาตรฐานสากลอื่น ๆ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะสำหรับการอนุมัติยาหรือเครื่องมือแพทย์ แล้วก็แน่นอนว่าช่วยป้องกันความเสี่ยงทางกฎหมายด้วย คือถ้าสื่อสารข้อมูลผิดพลาดไปมันอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องได้เลยค่ะ อันนี้เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ทั้งผู้ป่วยและองค์กรเลยนะคะ
โห ยิ่งฟังยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันซับซ้อนต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงจริง ๆ ทีนี้ลองมองอีกมุมหนึ่งบ้างนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดความผิดพลาดในการแปลขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหนครับ ในบทความมีตัวอย่างที่น่ากลัวๆบ้างไหมครับ
ในบทความเขาไม่ได้ลงเคสจริงนะคะ แต่ผลกระทบที่อธิบายไว้นี่ก็น่ากลัวมากค่ะ อย่างแรกเลยคือการวินิจฉัยผิดพลาด เรานึกดูนะคะ ถ้าผลตรวจแลบแปลค่าผิดไป หรืออาการป่วยในประวัติคนไข้ถูกแปลความหมายคลาดเคลื่อนไป แพทย์ก็อาจจะวินิจฉัยโรคผิดได้เลยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็นำไปสู่การรักษาที่ไม่ตรงจุด ให้ยาผิดประเภท อาการอาจจะแย่ลง หรือที่ร้ายกว่านั้นคือเสียโอกาสในการรักษาที่ถูกต้องทันเวลาไปเลยค่ะ
แค่คิดตามก็ขนลุกแล้วครับ เนี่ย การวินิจฉัยนี่มันจุดเริ่มต้นเลย ถ้าเริ่มผิดก็ผิดหมดเลยสิครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องวินิจฉัยล่ะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ และร้ายแรงไม่แพ้กันเลยคือ ปฏิกิริยาต่อยาที่รุนแรงค่ะ ถ้าข้อมูลยาถูกแปลผิด เช่น ชื่อยาที่คล้ายกันมาก ๆ แบบแค่ฟังเสียงคล้ายกัน sound alike drugs หรือขนาดความถี่ในการให้ยา หรือคำเตือนเรื่องแพ้ยาต่างๆ
อืม
ผู้ป่วยอาจจะได้รับยาผิดขนาด เกิดอาการแพ้รุนแรง เกิดพิษจากยา หรือยาที่ได้อาจจะไม่ช่วยรักษาเลย ซึ่งบางกรณีเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แค่คำไม่กี่คำมันส่งผลได้ขนาดนี้ มีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมครับ
อีกประเด็นที่สำคัญเหมือนกันคือความล่าช้าในการรักษาค่ะ ถ้าเอกสารสำคัญ เช่น ประวัติคนไข้จากต่างประเทศ หรือข้อมูลที่ต้องใช้ผ่าตัดด่วนๆเนี่ย มันแปลช้า หรือแปลไม่ถูกต้องจนต้องส่งกลับไปแก้
ครับ
กระบวนการรักษาทั้งหมดมันก็จะช้าไปด้วย ซึ่งในสถานการณ์ที่แบบทุกนาทีมีค่า ความล่าช้าเนี่ยอาจจะหมายถึงโอกาสรอดที่ลดลงของผู้ป่วยได้เลยค่ะ ความแม่นยำเลยต้องมาพร้อมกับความเร็วด้วย ในบางเคสนะคะ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วชัดเจนเลยนะครับ และทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง สรุปได้เลยว่าการเรียกใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาแปลเอกสารการแพทย์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทางเลือกที่ดีกว่านะครับ แต่มันคือความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วย เพื่อประสิทธิภาพการรักษา แล้วก็เพื่อการทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆ เพราะอย่างที่เราคุยกัน ผลกระทบจากความผิดพลาดมันร้ายแรงมันซับซ้อนเกินกว่าจะเสี่ยงได้จริง ๆ ครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากผลกระทบต่อผู้ป่วยแต่ละคนแล้ว ลองมองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีกสิคะ ลองนึกดูว่าการแปลทางการแพทย์ที่มันแม่นยำได้มาตรฐานทั่วโลกเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือด้านสาธารณสุข การวิจัยระหว่างประเทศได้มากแค่ไหน มันจะช่วยให้การแลกเปลี่ยนความรู้นวัตกรรม หรือข้อมูลระบาดวิทยาข้ามพรมแดน มันราบรื่น มันเร็วขึ้นได้ยังไงบ้าง แล้วท้ายที่สุดมันอาจจะช่วยเร่งความก้าวหน้าทางการแพทย์ เพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนได้มากน้อยแค่ไหน เป็นคำถามที่ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
จริงด้วยครับ น่าคิดมาก ๆ เลยครับ